พี่น้อง กบทั้งเบิดก็ได้อยู่ 7-8 โตเนาะ คันง่าแป้นนี่แม่นมีโลดพี่น้องง่าแป้นนี่ ง่าแป้นแบบนี้นี่บ่ผ่านแน่นอนนี่ บ่ผ่านแน่นอนแน่ บ่ผ่านอีดี หลังแรกพี่น้องหลังแรก โอ้มีโอ้ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคน มื้อนี้อยู่กับช่อง ล่วงโซสตูดิโอคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามา ยามไส้กบเนาะพี่น้อง ไส้กบใส่ไว้มื้อวานนี่ จักสิเป็นเรื่องหรือบ่แล้วเนาะเพราะว่า ใส่แล้วก็ฝนตกห่ำเนาะนี่ก็ยังตกอยู่ยังครึ้มอยู่ฝนก็ยังหย่อยเด้ออยู่ มา ยามเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องปะ ใส่ไว้แล้วก็ฝนตกห่ำมามื้อคืนนี้ จักสิเป็นเรื่องหรือบ่แล้ว หลังแรกพี่น้องหลังแรก โอ้มี โอ้ ตัวใหญ่ด้วยพี่น้อง อุ้ยออกไปจ้อย โอ้ ตัวใหญ่ออกไปจ้อยพี่น้อง นี่เอ้ยออกไปเบอร์สอง โอ้ ลืมมัดก้นไส้นี่ กบตัวใหญ่ออกไปเบอร์สองจอยโอ้ เสียของเบิด ฮะ มื้อหน้าจังมาตามเอาไหม ไปหลังใหม่ดีกว่า เริ่มมัดก้นนี่ความลืม ฟ้าวแห้งเห็นกบถือกเลยลืมเบิ่ง ทิมกบไปกบสองตัวตัวบักใหญ่ ฮะหลังต่อไป หลังนี่ โอ้ หลังนี่ก็มานพี่น้อง เฮ้ยยังอยู่ ถือกสามตัวผุนหลังนี่ก็ได้ เดี๋ยวจำมาใส่หลังนี่ โอ้ โอ้ หลายตัวอยู่พี่น้อง สามตัวคือกันหลังนี่ ฮะไปหลังไหม โอ้ย เสียของเบิด โอ้ ถืกคู่หลังพี่น้อง นี่หลังนี่ก็ถืกคือกันนี่ จักสิจักโต ว้า สองโต สองโตหลังนี่ โอ้ สอง โอ้ เสียดายกบหลังแรกติพี่น้อง โตใหญ่สองโต ไปเบิดสอง เหลือโตเดียว ถืกสามโตคือกัน เบิ่งหลังนี่อีก โอ้ หลังนี่ก็ถืกพี่น้อง หมานคือกัน บักใหญ่เลยนี่ บักเอฟเลยนี่ นี่ สอง โอ้ ฝนตกว่าแต่มันสิบ่ถืก ถืกเสย โอ้ ไปสี่หลังละ โอ้ น้ำเต็มเลยหลังนี่ โอ้ เข้าคู่หลังพี่น้อง หลังนี่บ่ โอ้ มันมากินเหยื่อซื่อๆ พี่น้อง บ่เข้าหลังนี่ พลาดไปแล้วหลังหนึ่ง พลาดแล้ว ยามได้ห้าหลังแล้วพี่น้อง หลังที่หกมาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ หลังที่หกนี่ก็ เดี๋ยวเบิ่งทรงนี่ก็ง่าแป้นอยู่ คันง่าแป้นนี่แม่นมีโลดพี่น้อง ง่าแป้นนี่ ง่าแป้นแบบนี้นี่บ่พลาดแน่นอนนี่ บ่พลาดแน่นอนแน่ บ่พลาดอีหลี หนึ่งตัวพี่น้อง หนึ่งตัว เดี๋ยวไปเจอกัน หลังที่ 7 หลังที่ 8 อยู่ในป่าเขา ไปเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ บ่อนหั้นเป็นบ่อนที่แบบว่าคักอีหลี ใส่ไว้ อู้ โอ้ ฮอยกบบักหลายๆ โอ้ โอ้ คันบ่อยู่แม่นมันออกทางง่าเด้อพี่น้อง มันอยากออกคืนนะ อ้าย แห้วหลังนี่ แห้ว แห้ว โอ้ เบิ่งหลังนี่ เบิ่งฮอยมันมาดิ้น ลานจนมุ่นเบิด แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเข้าหรือบ่เนาะ บ่ส่งสิเข้าหลังนี้ ว้า บ่เข้าพี่น้อง โอ้ หนูมันหลายหลาย ครับพี่น้อง ไปเจอกันอยู่นอกเนาะ เฮาสิไปไขเอากบไปนับเบิ่งว่าสิได้จักโตเนาะ ยังสิหลายกบหลังแรกอยู่พี่น้อง ที่มันโดดออกไปสองโตนะ มีแต่โตบักใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวสิเอาไปไขเบิ่ง สิไปนับเบิ่งว่าสิได้จักโตเนาะ เอ้า พี่น้อง เฮาสิมาไขเบิ่งเนาะว่าสิได้จักโตเนาะ สองหลังนี่ หลังนี่ที่มันออกไปมันถืกสามโต มันออกไปสองพี่น้อง หลังนี่บ่มีพอโต เฮาสิมาไขใส่หลังนี่ จับยากแท้ หนึ่งตัว โอ้ โอ้โห ตัวนี้น่าสิเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วพี่น้อง หลังนี้มีสามตัวเนี่ย พี่น้อง กบทั้งเบิดก็ได้อยู่ 7-8 โตเนาะ ได้ 7-8 โตใส่มื้อนี้ ใส่แปดหลัง ก็ถือว่าหลังละโตพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะ เฮาก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ